ตั้มครับ พามาซื้อห้องเสร็จเรียบร้อยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับตอนนี้มาอยู่ที่แฟลตการเคหะครับ ตึก 17 นี่เลยนะครับผม ซึ่งห้องนี้นะมีจะปล่อยเช่านะครับหรือว่า สนใจซื้อก็ขายนะไปชมกันเลยนะครับ นี่ข้างด้านข้างตึกนะครับผม ทำเลดีนะครับผมตึก 17 นะครับ ฝั่งนี้เป็น สวนสุขภาพนะครับสามารถไปออกกำลังกายไปวิ่งเล่นได้นะครับผมนี่นะครับผมสะดวกสบายมากเลยนะครับ มีสระน้ำมีกระท่อมริมน้ำด้วยนะครับ ที่จอดรถก็ หน้าตึกนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับรถยนต์นะครับส่วนด้านในก็เป็นรถจักรยานยนต์นะครับ สามารถขับเข้าไปจอดได้นะครับผม พื้นที่กว้างขวางนะครับผมร่มรื่นนะครับผม ส่วนห้องที่เราปล่อยเช่าหรือขายนะครับถ้าหันหน้าเข้าหาตึกนะครับจะอยู่ด้านขวามือฝั่งนั้นนะครับผม เป็นตึก5ชั้นนะครับ ไม่มีลิฟต์นะครับผมต้องเดินขึ้นเท่านั้นนะครับผม ห้องจะอยู่ชั้น4ห้องนี้เลยนะครับผม จากบันไดมาเป็นห้องที่2นะครับนี่บันไดนะครับผมจากบันไดมาเป็นห้องที่2ห้องนี้เลยครับ นี่นะครับชั้น4นะครับไปดูกันเลยนะครับ จอดรถได้นะครับ ชั้น2แล้วครับ ชั้น3แล้วครับ ชั้น4แล้วครับ แล้วก็เลี้ยวด้านซ้ายมือนะครับห้องที่2นะครับ นี่ห้องที่1ห้องที่2คือห้องนี้เลยนะครับ349/147นะครับ ปล่อยเช่าก็ เช่านะครับหรือว่าสนใจซื้อก็ขายนะครับ ประตูมีเหล็กดัดให้ด้วยนะครับเสริมความปลอดภัยนะครับ ไปดูด้านในกันเลยครับ เข้าไปภายในห้องนะครับผม ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมภายในห้องนะครับ ด้านขวามือห้องแรกก็เป็นห้องน้ำนะครับ ปูกระเบื้องนะครับเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ให้เรียบร้อยนะครับผม สายชำระนะครับหรือว่าฝักบัวนะครับเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยทาสีผนัง เรียบร้อยนะครับ โคมไฟนะครับเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ ส่องสว่างนะครับทั่วถึงเลยนะครับ สำหรับในห้องน้ำนะครับ ออกมานี่ในส่วนห้องโถงนะครับ ก็จะมี เตียงนอนนะครับ ขนาด5ฟุตพร้อมที่นอนนะครับผมแล้วก็มี ตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะครับนี่ใหญ่เลยนะครับ โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ มีผ้าม่านนะครับผม ให้ทางห้องเลยนะครับ ติดตั้งแอร์นะครับมีโต๊ะ ทำงานให้1ตัวนะครับ โคมไฟนะครับเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ ส่องสว่างนะครับทั่วถึง ตู้เสื้อผ้าใหญ่เลยนะครับจุของได้เยอะนะครับ ให้ดูด้านในบ้างนะครับ ในส่วนของระเบียงนะครับหลังห้องนะครับ มีตะแกรงกันตกนะครับ แล้วก็ตะข่ายกันนกนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ มีโคมไฟนะครับมีราวตากผ้านะครับนี่ ทำราวตากผ้านะครับ ติดบนเพดานเลยนะครับสะดวกสบายนะครับไม่ได้เปลืองพื้นที่นะครับ มี เคาน์เตอร์นะครับอ่างล้างจานนะครับสามารถทำกับข้าวแล้วก็ล้างถ้วยล้างจานได้นะครับ มีสายน้ำนะครับฉีดอเนกประสงค์นะครับ สามารถล้างพื้นได้นะครับ ถ้า หลังจาก อาหารเสร็จแล้วนะครับ สนใจเช่าห้องนะครับโทรมาสอบถามดาวดินถิ่นเมืองเลยได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0982852689 0982852689 นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ก็สนใจซื้อก็ขายนะครับสนใจเช่าก็ปล่อยเช่านะครับ โอเคนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ